สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมไปสวนทุเรียนตั้งแต่หัวเช้าเลยนะครับ หัวรุ่งเลย อาทิตย์ยังไม่ได้โผล่มาเลยนะครับ อันนี้เวลาประมาณตี 5 ครึ่งนะครับ นี่บรรยากาศแถวทุ่งนานะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ถึงสวนนะครับ ก็พาเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะไปสูบน้ำแล้วก็รดน้ำต้นทุเรียนนะครับ จากถนนไปถึงสวนก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะทางจากสวนถึงบ้านนี้ก็ประมาณ 4 กิโลนะครับ สวนอยู่ตรงนู้นนะครับ ชีวิตเกษตรกรก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ละวันนะครับ แต่ทำแล้วมีความสุข ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ อันนี้บรรยากาศของทุ่งนานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดินก็ยังแข็งอยู่นะครับ เพราะว่าฝนยังมาแบบไม่เต็มร้อยนะครับ ตอนนี้ยังตกประมาณ 7 วันครั้งก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ตกถี่ๆนะครับ ตกก็นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงสวนแล้วนะครับ อันนี้สวนคนข้างๆ สวนของผมรกหน่อย ก็ทำสวนก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แข็งแรงแล้ว แถมได้มีสวน มีผลไม้ มีผักให้เรากินนะครับ ถึงละ อันนี้คือรูที่ผมต้องมุดเข้าไป โอ้โห เริ่มต้นก็เอาเครื่องสูบน้ำเข้าไปก่อน นี่แหละครับ จากนั้นก็มุด ตรงนี้กำลังมุดอยู่ มีเสียง นี่มาถึงที่สวนแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศนะ ยามเช้าของสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปนะครับ นี่ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องสูบน้ำของเรานะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม การทำสวนนะครับ ตอนนี้ยังรกอยู่ ไม่ได้ถางนะครับ เพราะว่าฝนยังมาแบบไม่เต็มร้อยนะครับ ถ้าถางก็ได้นะครับ แต่ว่ากลัวฝนไม่มา กลัวต้นทุเรียนมีปัญหาอีกนะครับท่านผู้ชม นะ อันนี้ต้นทุเรียน บรรยากาศแต่เช้าดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูน้ำในบ่อก่อนนะครับท่านผู้ชม แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟ เนี่ยครับ น้ำในบ่อ เดี๋ยวเราจะรดน้ำในนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่ได้พาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวเราทำการต่อเครื่องสูบน้ำนะครับท่านผู้ชม หาสายยางก่อน เนี่ยที่เราเก็บไว้ ยาว ยาวมากนะครับ จะทำการต่อเครื่องสูบน้ำกับเครื่องนะครับ ตอนเช้าๆแบบนี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งนะครับ ไม่ได้ฟ้าไฟแช็กมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดันสุดฤทธิ์เลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาสายยางนี่แหละครับมารัดนะ รัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนี่ยแหละนะครับ โอเค ตอนนี้พันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ แล้วก็ต่อฝั่งนี้ต่อ ต้องมัดนิดนึง ตอนเช้าๆนี่มันเย็นนะครับ พอเย็นเสร็จแล้วปกตินะครับ พลาสติกก็จะมีการหดตัวนะครับ มันต้องใช้แรงมากกว่าปกติ แต่ถ้าสายๆมันร้อนนะครับ พลาสติกมันสามารถที่จะขยายตัวนะครับ มันก็ต้องใช้แรงน้อยกว่านะครับ แต่ตอนเช้าแบบนี้นะ จะใช้แรงเยอะนิดนึง มัดไปเรื่อยๆ โอเค ได้ละ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเติมน้ำนะครับ ให้กับเครื่อง นี่ขั้นตอนการเติมน้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้ก็ไปหาน้ำนะครับ โอเค ตั้งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราพาไปเอาน้ำนะครับ มาใส่ที่เครื่องสูบน้ำนะครับ <coughs> เช้าๆติดเสลดเลยนะครับ นี่เป็นถังน้ำ ส่วนนี้ปลาย เดี๋ยวต้องพับก่อนนะครับ ในตัวนี้ โอเคนะครับ ใช้ อันนี้ประมาณ 2 ลิตรครับ บิสมิลลาห์ หนึ่งอัน ทำไปเรื่อยๆนี่แหละครับ วันๆก็ทำประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วตรงนี้ครับ จับไป ยกขึ้นมานะครับ มาใส่นะครับ บิสมิลลาห์ อันนี้เราใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มนะครับ เนี่ยเสียงมันจะมีเสียงครืด พอใกล้เต็มมันก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ มีเสียงไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ มันใกล้เต็มแล้วนะครับ ยุงกัด โอเคได้แล้วครับ จากนั้นเอาฝานะครับปิดจนแน่นนะครับแล้วก็เช็คตรงนี้ กับจุดตรงนี้แน่นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่แน่นมันก็จะเกิด อะไรนะ ไม่เป็นสุญญากาศแล้วก็สูบน้ำไม่ขึ้นอีกนะครับ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ก่อนอื่นก็เช็คตัวนี้ครับ วาล์ว ครับพอตอนที่ เราเดินทางแล้วก็กลับมาจากบ้านผมก็ปิดวาล์วเพื่อไม่ให้ เรียกน้ำมันตรงนี้เกิด เขาเรียก มีปัญหานะครับ สตาร์ทนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปิดอันนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับบางเครื่องก็ เปิดขึ้นข้างบนนะครับแต่ผมไม่ต้องนะครับ ครั้งเดียวจบเลยนะครับท่านผู้ชมสตาร์ทเครื่องดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู ตอนนี้เราเร่งเครื่องแล้วนะครับ เพื่อที่จะสูบน้ำนี้ขึ้นมา น้ำไม่ลึกแล้วแหละเพราะว่าฝนมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาครับเราอยู่ตรงนี้แล้ว แต่น้ำขึ้นมาแล้ว แล้วก็ค่อยๆขึ้น เห็นไหมครับท่านผู้ชม น้ำค่อยๆขึ้น ถ้าเราเร่งมันก็จะวิ่งเร็วขึ้น น้ำไม่ไหล ว่ารถเกียร์ตรงนี้รั่ว สักครู่นะครับ แก้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจท่อต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะ ระหว่างทาง ที่เป็นแบบนี้ เดินไปให้สุดซอยเลย โอเค ดูนะครับ ถ้าไม่รดน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แข็งโป๊กเลยนะครับ นู้นก็โอเคอยู่นะ แต่ผมขอจบการนำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ ภารกิจตอนเช้าวันนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ใช้เวลาในการที่จะไปรดน้ำประมาณ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกานะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้เวลาในการรดน้ำนะครับ ผมมาประมาณตี 6 <laughs> ไม่ใช่ 5 ครึ่งนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ หลังจากนั้นก็คือดูความเรียบร้อยของต้นทุเรียนนะครับ สุดท้ายก็เสร็จประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงเช้านะครับ ตอนนี้คือกำลังเดินทางกลับนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับท่านผู้ชมก็คือเวลาเราไปรดน้ำตอนเช้าตรู่เนี่ย สิ่งที่เราจะสังเกตก็คือมันจะมีน้ำค้างพวกนี้ครับเนี่ย ในสวนก็มีนะครับ ถือว่าช่วยในการที่จะทำให้พื้นข้างบนของทุเรียนนะครับ ก็จะมีความชุ่มชื้นของน้ำอยู่นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะเข้าหน้าฝน แต่ว่ามันยังไว้ใจไม่ได้ เพราะตะกี้ที่สังเกตดินยังแห้งอยู่นะครับ ขืนถ้าไม่รดน้ำไปอีกประมาณ 3-4 วัน ต้นทุเรียนอาจจะตายได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องรดน้ำนะครับ ดูว่าบนผิวของโคะทุเรียนนะครับ ว่ามันมีความชื้นมากเพียงพอหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมกำลังเดินกลับบ้านนะครับ แล้วก็จะขึ้นมอไซค์นะครับ มอไซค์ร้ายๆ แต่ใช้ได้นะครับ แต่ดีตรงที่ว่าปลูกแถวๆ นี้มันจะติดกับลำธารนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำที่ต้นทุเรียนนะมันไม่แห้งนะครับ อันนี้คือลำธารนะครับ มีน้ำตลอดนะครับ หน้าแล้งก็ไม่แห้งนะครับท่านผู้ชม สบายใจได้นะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ